สวัสดีครับ นานาสาระกับผม ดร.กันสุรสารในคลิปนี้ ก็จะยังคงอยู่กับเรื่องของการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตของรัฐบาลอยู่นะครับ เพราะว่าทันทีที่มีเอกสารลับของแบงก์ชาติหลุดออกมาเนี่ยนะครับ ก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันในหมู่ประชาชนอย่างกว้างขวาง ผมเองนั้นก็อยากให้รัฐบาลใจนิ่งๆครับ อย่าไปมองว่าแบงก์ชาติเป็นอุปสรรคในการทำโครงการนี้ของรัฐบาล และผมได้อ่านรายละเอียดของเอกสารลับที่ว่านั้นแล้วนะครับ เพราะว่ามีการนำออกเผยแพร่ในสื่อเป็นการทั่วไปอยู่แล้วนะครับ ซึ่งผมก็ไม่เห็นว่าจะมีข้อความตรงไหนที่บ่งชี้ว่าแบงก์ชาติห้ามรัฐบาลทำโครงการนี้นะครับ เพียงแต่ว่าเป็นข้อกังวลทั้งในแง่กฎหมาย แล้วก็มีข้อเสนอแนะไปยังรัฐบาล ซึ่งมีบางประเด็นครับในข้อกังวลของแบงก์ชาตินะครับ คล้ายๆกับประเด็นที่ผมได้เคยนำมาทำเป็นคลิปวิดีโอนะครับ ไปเมื่อครั้งที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ดังนั้นในคลิปนี้ผมจะหยิบเอาเพียงบางประเด็นนะครับ ที่เป็นข้อกังวลของแบงก์ชาติ มาพูดคุยกันชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับ ประเด็นที่เป็นข้อเสนอของแบงก์ชาติ ซึ่งผมเลือกเอามาเฉพาะข้อที่เป็นข้อกฎหมายนะครับ แล้วก็ผลกระทบที่สำคัญที่อาจเกิดขึ้นได้ จากโครงการเติมเงิน Digital Wallet หนึ่งหมื่น บาทนะครับ มีดังต่อไปนี้นะครับ ประการที่หนึ่งครับ โครงการนี้แบงก์ชาติมองว่าอาจก่อให้เกิดภาระทางการคลังจำนวนมากในระยะยาว และหากไม่สามารถรักษาเสถียรภาพภาระหนี้ภาครัฐเอาไว้ได้ ก็จะเพิ่มความเสี่ยงครับที่ประเทศไทยจะถูกปรับลดอันดับความน่าเชื่อถือ ถ้าสมมุติว่ามันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นจริงครับ เรื่องนี้ก็เป็นข้อกังวลที่สำคัญประการหนึ่งนะครับ ในประการที่สองครับ ก็เป็นเรื่องของแหล่งเงินที่จะนำมาใช้ในการดำเนินโครงการเนี่ยนะครับ ซึ่งผมคิดว่าหลายท่านก็คงทราบดีอยู่แล้วครับ สาระสำคัญของแหล่งเงินนั้นนะครับ แหล่งที่หนึ่งก็ได้มาจากการขยายกรอบงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ซึ่งการดำเนินการตามแนวทางนี้ก็จะทำให้นะวงเงินกู้นะของรัฐบาลนั้นเกือบเต็มกรอบที่กฎหมายกำหนดไว้นะครับ เหลือก็เพียงไม่มากนักครับ ประมาณสัก ห้าพัน ล้านบาทเท่านั้น ซึ่งก็เป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงเป็นอย่างยิ่งนะครับ ในประการที่สองครับ งบประมาณที่จะนำมาใช้ในโครงการนี้นั้นก็จะนำมาจากการบริหารจัดการงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ซึ่งในกรณีนี้ก็จะส่งผลให้งบ กลางสำรองจ่ายกรณีเกิดภาวะฉุกเฉิน หรือจำเป็นนั้นลดลงครับ จนอาจจะไม่เพียงพอต่อการรองรับกรณีฉุกเฉินได้ครับ นะซึ่งโดยส่วนตัวนั้นผมเห็นว่า วิธีการอย่างนี้ของรัฐบาลเนี่ยนะครับ เนื่องจากรัฐบาลไม่มีเงินสดอยู่ในมือที่จะมาทำโครงการนี้ได้นะครับ วิธีการอย่างนี้มันก็เข้ากับสุภาษิตโบราณของไทยครับน่าจะได้คือการขายผ้าเอาหน้ารอดครับคือเอาเงินมาใช้ก่อนนะครับ นะถ้าไม่เกิดปัญหาก็ไม่มีอะไรแต่ถ้าเกิดปัญหาก็ค่อยมาว่ากันตอนที่มันเกิดปัญหาแล้วแต่ตอนนี้เอามาใช้ก่อนนะครับ ในประการที่สามครับก็จะใช้เงินของธอคอสอ ซึ่งเรื่องนี้ทางแบงก์ชาติบอกว่าควรมอบให้กับกระทรวงการคลังนะครับนำไปหารือกับคณะกรรมการกฤษฎีกาก่อนนะครับว่าการที่จะให้ธกส เข้ามาร่วมดำเนินการนั้น อยู่ภายใต้อำนาจหน้าที่และขอบเขตแห่งวัตถุประสงค์ของธกส ตามมาตราเก้าและมาตราสิบแห่งพรบธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรพ.ศ. สองพันห้าร้อยเก้า ประกอบกฎกระทรวงที่เกี่ยวข้องหรือไม่ ซึ่งข้อเท็จจริงในประเด็นนี้ก็คือ รัฐบาลเนี่ยนะครับ นะยังมีหนี้คงค้างกับธกสอยู่อีกประมาณ แปดแสนล้านบาทครับก็เป็นหนี้สะสมที่ผ่านมาจากรัฐบาลที่ผ่านมาด้วยนะครับ ก็มีหนี้สะสมอีกประมาณ แปดแสนล้านบาท แล้วก็การที่จะให้ธกสเข้ามาดำเนินการโครงการนี้โดยใช้เงินของธกส จำนวนกว่าแสนล้านบาทนั้นจึงอาจก่อให้เกิดความเสี่ยงในด้านสภาพคล่อง นะแล้วก็เสี่ยงต่อฐานะการดำเนินงานของธกส อย่างมีนัยสำคัญได้ครับนี่ก็เป็นแหล่งเงินสามแหล่งที่รัฐบาลจะนำมาใช้ครับ นอกจากนี้แบงก์ชาติยังมีข้อห่วงใยซึ่งผมเห็นว่าเป็นประเด็นที่สำคัญ และผมเห็นว่า จะต้องไม่เกิดขึ้นโดยเด็ดขาดเพราะว่าโครงการนี้เป็นโครงการขนาดใหญ่ใช้งบประมาณจำนวนมากมีขั้นตอนและเกี่ยวข้องกับหน่วยงานและประชาชนเป็นจำนวนมาก ก็คือต้องไม่มีการรั่วไหลหรือการทุจริตเกิดขึ้นโดยเด็ดขาดครับ นะรวมถึง จะต้องเป็นการดำเนินการที่เกิดความเป็นธรรม ทั้งในแง่ของประชาชนที่ได้รับงบประมาณ อยู่ด้วยนะครับแล้วก็เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประเทศชาติและประชาชนครับก็ให้กำลังใจรัฐบาลนะครับที่จะทำโครงการนี้แต่ว่าทุกพรรคการเมืองต้องรับผิดชอบร่วมกันนะครับทั้งผลดีและผลเสียที่จะเกิดขึ้นตามมาในอนาคตครับ